ประมวลผลรอบ สอง ของ TCAS รอบ สาม คืออะไรต้องทำยังไง น้องๆ เด็กหกแปด มาฟังพี่วันจากคลิปนี้เลยค่ะ แต่ว่าก่อนจะไปฟังทุกคนค่ะ แท็กเพื่อนมาฟัง แล้วก็ขอคนละหนึ่งแชร์ค่ะ ประการแรกสุดทุกคนค่ะ คนที่สามารถกดยื่นประมวลผลรอบสองเนี่ยจะมีอยู่ สอง กรณีค่ะ กรณีที่ หนึ่ง ก็คือเป็นคนที่สอบติดอันดับสองถึงสิบ นั่นเอง แต่น้องเนี่ยยังไม่พอใจอันดับอยากจะขอประมวลผลอีกสักรอบหนึ่งอันนี้น้องสามารถกดเลือกประมวลผลได้เลย กับกรณีที่ สอง ค่ะ เป็นน้องที่ไม่ผ่านการคัดเลือก คือไม่ติดอันดับอะไรเลยในอันดับหนึ่งถึงสิบ อันนี้น้องก็สามารถกดประมวลผลรอบ สอง ได้เช่นกันค่ะ ต่อไปทุกคนค่ะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะ คือน้องนะคะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงคณะสาขา หรือลำดับคณะของน้องได้แล้วค่ะ ความหมายก็คือน้องเนี่ยต้องยึดคณะเดิมลำดับเดิม จากการประมวลผลรอบแรกนั่นเองค่ะ แล้วทีนี้ทุกคนค่ะระบบค่ะ ก็จะมีการจัดลำดับคะแนนในสาขาวิชา ที่ผู้สมัครเลือกกดไม่ใช้สิทธิ์ค่ะนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยมันก็ทำให้เกิดช่องว่างใช่ไหมซึ่งระบบเนี่ยก็จะเลื่อนตัวสำรองขึ้นมาเป็นตัวจริงตามลำดับนั่นเองค่ะ และข้อควรระวังที่สุดค่ะ ถ้าน้องเนี่ยยังมีความต้องการยังมีความประสงค์ ที่อยากจะเรียนอันดับเดิมที่ติดไว้ น้องต้องติ๊กเลือกอันดับเดิมก่อนก่อนที่จะกดประมวลผล ไม่งั้นนะคะน้องจะหลุดอันดับเดิมค่ะ สุดท้ายค่ะ ระบบนะฮะจะพิจารณาประมวลผล มีการเลื่อนลำดับขึ้นเท่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องคนไหนที่กลัวว่าเฮ้ยถ้าเรากดประมวลผลรอบ สอง แล้วติดคณะที่มันเป็นลำดับต่ำกว่าเดิม อันนี้ไม่ต้องกังวลค่ะ ขอแค่น้องเนี่ยติ๊กเลือกอันเดิมไว้ก่อน แล้วกดประมวลผลรอบ สอง ก็คือน้องจะได้นะฮะอันเดิมหรือไม่ก็สูงกว่าเดิมนั่นเองค่ะ ใครอยากอ่านเวอร์ชันละเอียดกว่านี้นะคะ ก็สามารถดู background ตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็กด save คลิปนี้ไว้ศึกษาได้เลยค่ะ